ตรงเนี้ยเป็นจุดรวมพลได้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกทุกค่าย
ตรงนั้นก็ไม่มี
อ่า ตรงนี้ก็ไม่มี อ่า ชุดกำลังหลักอ่ะจะไปก่อน จะไปก่อนอาจจะไปก่อนสักสิบห้านาที
สรุปว่าเรา
สองคันสองคันแรก
ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับไปดูตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่เหลือชุดเสริมก็ค่อยห่างจากผม สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีก็เดี๋ยว เล สารวัตร หนอน
ชุดของพันตำรวจเอกศักดาเจริญกุล พันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์ พันตำรวจเอกบรรพตเดชมา นี่คือสามรองผู้การสืบภาคเก้าครับ ที่รวมกำลังกับตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรัง และชุดสืบสวนสภ.ย่านตาขาว จังหวัดตรัง ลุยป่าบุกเขาไปจับบังแอ นายอิสมะแอ ชุมทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปี มือปืนอันดับ เก้าสิบสาม ค่าหัว หนึ่งแสน ตามประกาศสืบจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี หกหนึ่ง ที่ใช้อาวุธปืนอาก้ายิงถล่มผัวเมียคารถเก๋งเมื่อปี ห้าเจ็ด ที่ย่านตาขาวจังหวัดตรัง หนีคดีมา สิบ ปี เมื่อคืนนี้จบแล้วครับ และต่อไปนี้คือภาพการบุกจับบังแอตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่การวางแผนการลุยป่าลุยเขา เข้าไปจับในพื้นที่บ้านเขาน้ำเต้า หมู่ ห้า ตำบลลิพัง อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ที่ไปกรีดยางอยู่ รถเข้าไม่ถึงต้องเดินกันไป สอง กิโลกว่าครับ แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนจับเป็นไปดูภาพสดๆกันเลยครับเรื่องเป็นมายังไงเดี๋ยวค่อยมาฟังกัน
สี่คนพอที่เหลือไปกับผมสี่คนเนี่ยไปเขา ไปชุดนั้นเผื่อต้องการคนไง
หรือ พี่พี่พี่เดี๋ยวพี่เอาเอาชุดผมเพิ่มก็ได้จ้ะอีกสี่คนนะเอาชุดผมเพิ่มมาเลย
อ๋อได้นะอ่าโอเคโอเค
อ่าชุดกลางชุดกลาง
อันนี้อยู่กับเราพวกเรา
อ่าเอาชุดกลางเพิ่มก็ได้จ้ะ เขตอยู่นี่นะ
ไปไป
ไปจุดนี้กันนะ
นั่นนี่แบ่งแล้วไงทางนู้น ทางนู้นปภกับของ สีตางกับของสีตางเพิ่ม ตรงตรงสรุปว่าประมาณกี่สิบแล้ว
โล่โล่เอาไปไหม
อ๋ออ๋อ
คือไม่จำเป็นต้อง เพราะเป้าหมายอยู่ที่โล่ ชุดชุดสีตางขึ้นข้างหน้า เดี๋ยวอีกคนเอามือจับ เอามือเอามือจับ เอามือจับทั้งคู่เลยก็ได้ จับทั้งคู่เลยก็ได้
ไปได้พี่ไป พี่มานี่เลยก็ได้ พี่เช็คกำลังคน ได้
เอาก่อน แล้วก็มือดึงไว้นะเอามือดึงไว้นะ อ่าใช่ดึงไว้เพราะว่าหายใจไม่ออกอ่ะ มือดึงไว้นะให้ใครอยู่นะ
พอไปสักพักมันจะเป็นเรื่องที่ขรุขระแล้วมันเป็นทางเก๋ไปเรื่อยๆ
เอา เอายังพร้อมไหมพร้อมไหมยาเยอะเลยมีไหม
พาตำรวจดูได้ไหม
ข้างในนะยอมไหมเรื่องนี้เราก็ดูเคลียร์ไปเลย
จะได้จบแล้วก็เดี๋ยว
เอายัง
เอาอะไรไปบ้างเสื้อผงเสื้อผ้าบอกจะได้เก็บทีเดียวนะ ตามนี้นะแต่จะเอาเสื้อผ้าอะไรก็บอก
ในบ้านไม่มีคนอยู่นะ คุณยอมให้ตำรวจขึ้น
ค่อยๆดูนะค่อยๆดู
มุมขวามุมขวามุมขวา
ของของกว้างนะประตูเปิด ของกว้างประตูเปิด
ส่องไฟช่วยส่องไฟข้างในด้วย เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
เดินไปเลยเดินเข้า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 ไปเลย
เคลียร์ไหมถ้าเคลียร์บอกด้วย
เคลียร์บอก
ถ้าเคลียร์บอกได้ข้างล่างเลยเพราะนั้น
เดินตามไปตามไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอเจออะไรก็ เจอเจอเจออะไร ถามชื่อถามชื่อ ถามชื่อถามชื่อ ถามชื่อ ชื่อจริงอะไร
จริงจริงเลย
save ด้วยนะ save
ใครใครกด save save ด้วย save ด้วย save ด้วยนะ
save ด้วย save ด้วย
นำเลยเจอจริงเจอจริงอะไร
จริงอะไรบอกเขาเร็ว
บอกบอกบอกตา
บอกซะบอกมาเลยชื่อจริงชื่ออะไร
นำอะไร
ไฟหลังเลยไฟหลังครับไฟหลังเดี๋ยวคนละคนเดี๋ยวเดี๋ยวถามที่ก่อน
ใจเย็นใจเย็น
อิสมาแอร์ไหม เราอิสมาแอร์ไหมอิส
เอาเอาหน้ามาเลยดิหน้ามาเลยดิ
ไม่
มันใช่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 
บอกดิ
อิสมาอิสมาแอร์ไหม
เนี่ยกูเลยจุ่มตรงไหม
อิสมาแอร์ชุมทองใช่ไหม เฮ้ยเขาจำ
เอาบอกจริงก่อน
เดี๋ยวย้ำกูไร
เกิดอะไร
ไม่จะไปได้
เฮ้ย
พอเจอเลย พอ
พอชื่ออะไร
มีไม่มีไม่มีไม่มี
พอเจอเลย ไม่เจอเลย ออกเลย
เฮ้ยบอกมาตรงๆชื่ออะไรก็ได้จบ มาชื่อมาชื่ออะไรบอกมาเลยชื่ออะไร เฮ้ย
นามคุณ
นามคุณอะไร
นามคุณเลย
รับกดครับ
เฮ้ยพ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไร
เศรษฐสมบูรณ์ รี
ไม่จบกันนะ
เออลูกพี่ สอบเอ เอ้ย จำได้ใช่ไหม
จำได้
เฮ้ย ไม่ผิดหรอก
เกมเลยได้ไปหวาน
ไปไปไป เดี๋ยวเดินไป ลุกลุกลุก
นี่นี่จ่ายมานี่
อันหน้าตรงตรง
หันหน้าตรง
นี่ตัวไหม
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโอเคไหม
โอเคไหม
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 โอเคไหมแอร์
คนนี้ไหม
อิสมาแอร์โอเคไหมโอเคไหม
เออมัน
นี่เดิน โอเคโอเค ไปไปไปเดี๋ยวเดินเดินออกไหนนี่เดี๋ยวอยู่กันอยู่กันอยู่นี่ก่อน อยู่นี่ก่อน
หวานกันอื่นนะ
อิสมาแอร์นะถึงเวลาแล้วก็คือไอ้นั่น
ที่บนเล็กๆช่องเล็ก
เอามาแอบฟัง เดินตามเสียงเรื่อยว่าแล้วว่าต้องแอบตัดไม้แน่
อ่า อิสมาแอร์หรือแอร์ชุมทองนะ อันนี้เป็น นะอันนี้เราอยู่บ้านเลขที่อะไร เห็นไหม สามสิบห้าทับสี่นะหมู่ที่เจ็ด นะครับทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ อ่านี้เป็น เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว อันนี้เป็นหมายจับ นะของศาลจังหวัดตรังที่ สองหนึ่งสองทับสองห้าห้าแปด นะครับ ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ให้จับกุมนายอิสมาแอร์หรือแอร์ชุมทองนะครับข้อหาฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถ ออกใบอนุญาต ให้ได้ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้อนุญาต และร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร นะ
แล้วเดี๋ยวที่เหลือกันไม่ว่าเรื่องคดีเอานะมีปัญหาแล้วนะ
มีมีสิทธิ ตามกฎหมายทุกอย่างนะมีสิทธิที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ จะปฏิเสธหรือภาคเศษหรือรับสารภาพก็ได้นะครับแล้วก็เจ็บป่วย ไม่สบายก็บอกเจ้าหน้าที่นะครับ
เดี๋ยวเราไป
ต้นก็
พักกันที่
แจ้งข้อหาแล้วแล้วก็แจ้งสิทธิ์แล้วนะแล้วก็ทำการควบคุมแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปพักกันที่หนำไปออกมาเดินมาเดี๋ยวออกไปทางออกไปเดินไปเรื่อยเฮ้ยเดี๋ยวมีของอะไรไหมส่วนตัวไหมเดี๋ยวเอาทีเดียวมา
นี่คือคืนสุดท้ายของบังแอครับ หลังจากที่หนีคดีมา สิบ ปีไปแบบสะอาดสะอาดอาบน้ำให้สดชื่น แล้วคุมตัวส่งสภ.ย่านตาขาวดำเนินคดี ถูกแจ้ง สาม ข้อหา คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ร่วมกันมีอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรตามหมายจับของศาลจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งออกหมายจับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี ห้าแปด ทีนี้มาดูไทม์ไลน์ย้อนหลังคดีนี้กันครับ ว่าบังแอไปทำอะไรมา เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับ ได้เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามอาก้ายิงถล่มผัวเมีย คารถเก๋ง เหตุเกิดภายในซอยมหาราช ห้าสิบ ปี เขตเทศบาลตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ทำให้นายวีรพลบุญชัยอายุ ยี่สิบหก ปี เสียชีวิต และก็นางสาวนิตินันแจ้งน้อย อายุ ยี่สิบสาม ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส คดีนี้ในทางการสืบสวนของตำรวจย้ำนะครับ ตามรายงานของตำรวจ ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือบังแอหรือนายอิสมาแอชุมทอง ซึ่งรู้จักและสนิทสนมกับผัวเมียคู่นี้ดี เพราะว่าค้ายาเสพติดด้วยกันครับ ส่วนสาเหตุมาจากเรื่องที่ผู้ตายค้างค่ายาบ้า หนึ่งแสน บาท และก็ยังเป็นหนี้ที่หยิบยืมเงินบังแอไปซื้อรถ และก็มีการทวงถามกันหลายครั้งครับ และก็เรื่องที่บังแอแอบไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว แอบตีท้ายครัวเมียของผู้ตายครับ บังแอกลัวว่าผู้ตายจะรู้จึงลงมือใช้อาวุธปืนอาก้ายิงถล่มผัวเมียคู่นี้เพื่อจบปัญหาทุกอย่างที่มันคาราคาซังมานาน นี่คือไทม์ไลน์คดีนี้นะครับ ทีนี้ไปฟังเบื้องหน้าเบื้องหลังของปฏิบัติการจับกุมบังแออิสมาแอชุมทองของชุดจับกุมที่นำโดยพันตำรวจเอกศักดาเจริญกุลรองผู้การสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าฟังรองศักดาครับ
ครับเนื่องจากว่าผู้ต้องหารายนี้ อยู่ในปฏิทินหมายจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งประกาศสืบจับ ไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลำดับที่ เก้าสิบสาม มีค่าหัว หนึ่งแสน บาทนะครับ โดยวันนี้เนี่ยมีการสนธิกำลังกันของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรังแล้วก็ชุดสืบสวนสภ.ย่านตาขาวจังหวัดตรัง สนธิกำลังกันนะครับโดย พวกผมอยู่ในชุดของชุดปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
ครับ
ส่วนกลางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ต้นความสำคัญมือปืนรายนี้ที่ที่เราต้องตามจับ
เขาก่อคดีฆ่าผู้อื่น โดยใช้อาวุธสงครามอาก้า นะครับ จึง เราจึง ติดตามเราถือว่าเป็นผู้ร้ายสำคัญแล้วก็ติดตามจับกุมมาเป็นเวลา ไม่น้อยกว่าเกือบเกือบปีแล้วครับ
เขาก่อเหตุมานานแล้ว
เขาก่อเหตุมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
เขาหนีคดีมาได้ประมาณสิบปี เราสืบทราบว่าเขามากรีดยางรับจ้างกรีดยางอยู่บนบนเขา
ครับ
ลูกนี้ นะครับก็ความ มันทำให้เรายุ่งยากนะครับแล้วเราก็ติดตามกันมาหลายรอบแล้วนะครับโดยมีมีผมแล้วก็ท่านรองสมพงศ์นะครับเป็นหัวหน้าชุดและรองหัวหน้าชุดนะครับ
นี่คืออีกหนึ่งผลงานคุณภาพของทีมสืบสวนภาคเก้ากับการจับกุมมือปืนอันดับเก้าสิบสามค่าหัวหนึ่งแสนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่หนีคดีมาสิบปีแม้จะหนีไปอยู่ในป่าหายไปจากสังคมบัตรไม่ต่อโรงพยาบาลไม่ไปไข้ก็กินยาพาราหมอไม่หาไม่ออกมาเลือกตั้งไม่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 ไปไม่อะไรทั้งนั้นแล้วไงครับเห็นไหมเป็นไงเห็นยังครับบังแอมากันกลางคืนมากันกลางมืดมาจับเฉยเลยเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ยกนิ้วโป้ง
เก่งครับ
อ้าวเขาบอกเก่งเอา